โอ้โหสูตรใช้ไม่ได้ว่ะ เอ้าเอ้ย ก็บอกแล้วครับมันไม่เกิน3รอบเข้าใจครับเปล่ามันไม่เกิน3รอบ แม่โอเคทุกคน ถือว่าสูตรนี้ยังใช้ได้ยังแบบยังไงอะ โอ้โหแค่ขิงโอ้แล้วปวดหัวสูตรนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะก็ยังแบบยังไม่เจ๊งเท่าไหร่เราได้เมกุมิแล้วก็ เฮ้ย เอ้ามึงให้ทำไม2ตัวว่าที่มึงจะให้ตั้งแต่แรกโอ้โห แม่ง เมกุมิผมจะมาแนะนำร้านขาย Robux สุดคุ้มนะผมนะโบโวช็อปนะครับจะมีบริการขาย Robux แบบ ID Pass นะผมแล้วก็จำหน่าย toy code ราคาละ70 บาทนะครับแล้วก็จะมีรับกดของในแบบต่างๆเช่น Blox Fruits ที่รับกดผลปีศาจราคา rate 8กดเพชรใน All Star Tower Defense ราคา rate 8เช่นกันนะผมเพจจริงจะมีผู้ติดตามอยู่ที่ 3,000 คนลิงก์ใต้ล่างคลิปแล้วผมนะ
Ride till I can't no more. I got the horses in the back. Horse stock is attached.
โอเคครับกลับดีด้วยผม Feckter คลิปนี้ผมก็จะมาสุ่ม โดยใช้สูตรนะครับผมนะใน map All Star Tower Defense นะผมนะรอบนี้จะเป็นรอบที่2เนาะว่าสูตรนี้ใช้ได้จริงเปล่างบตานี้ก็จะมีทั้งหมด 1,706 เพชรนะครับผมนะตอนนี้เนาะผมจะมาหาเมกุมินแล้วก็เจ้านามินะผมนะ ซึ่งที่ผมต้องการเจ้านามิด้วยเนี่ยก็เพราะว่ามันมีร่าง5ดาวเข้ามาใหม่เนาะส่วนเมกุมินอันนี้ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วว่ามันมี skill ที่ค่อนข้างจะขี้โกงแบบนึงเนาะ ไปเอาไปสุ่มกันดีกว่าทุกคน เราตามไม่ใช่อันนี้ผมมาสุ่มในเซิร์ฟปกตินะจะได้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้ทำไมตัวมันเดินช้าจังวะออกกด shift ได้ลืม มาฮะ นี่เนาะคิงอาจจะมีร่าง5ดาวนะอาจเฉยๆนะแต่อาจจะไม่มีก็ได้เดี๋ยวลองสุ่มเดี๋ยวผมเปิดรูปก่อนเลยอย่างที่ผมเคยบอกนะว่าตอนนั้นที่ผมสุ่มเนี่ย เราต้องเปิดรูปขึ้นมานะครับผมนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตย่อจอนิดนึงนะผม ไม่ใช่สิเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึง ไอที่ต้องย่อมันจะเป็นหน้าจอนี่ แป๊บ ขออภัย แป๊บนึงนะทุกคน โอเคเราจะจัดมุมเดิมเลยเนาะ มันอยู่ไหนอันนี้แค่ไม่ใช่ดินี่ครับผมนะ มา แป๊บนึง โอเค นี่นะรูปเมโกมินนะฮะ โอเคไปสุ่ม10ทีครั้งแรกโอ้โหตัวเต็มลืม โอ้ตัวเต็มเลยตอนนี้ล่ะงั้นผมไม่มีเวลาย่อยแล้วงั้นผมเปิดแพ็คไม่ใช่ดิ เอาเพิ่มก่อนแล้วกัน โอเค มาสุ่มอีกทีนึง ไป10ที ปึ๊บ อุ้ยโอ้ยคิงตกใจหมดที่หมาย แล้วแป๊บนึงผมขออนุญาตถ่ายไว้ก่อน โอเคไปต่อฮะ ไอ้ล็อกลีว่ะเอ้ยมันจะเกิดหรือเปล่าวะ เอาไว้ ผมคิดว่ามันน่าจะไม่เกิน3รอบหรอกมั้งนะมั้งเฉย มา โอ้ล็อกลีอีกแล้ว โอ้ล็อกลีอีกแล้วเอ้ยมันเยอะจังวะถ้าล็อกลีมี5ดาวเนี่ยกูจะไม่ว่าเลยโอ้โหเดกุ โอ้โหเดกุอีกแล้ว อุ้ย เครียดแล้วโอ้ไม่ได้เลยเลยอ่ะได้แค่คิงตัวเดียวไม่อุ้ยตัวมันเต็มอีกเดี๋ยวมันผมหาเรื่องย่อยก่อน เอามาให้ฟูจิโทระแล้วกันเนาะ ป๊าบ มีตัวอะไรเอามาย่อยบ้างนะบ้างนะ เดกุแล้วกันเพราะเดกุผมมี5ดาวละ แล้วก็โอ้ ลูฟี่ผมก็มี5ดาวละงั้นก็ย่อยทิ้ง แล้วก็ นายมีเก็บไว้ก่อน ล็อกลีคาดว่าอนาคตอาจจะมี5ดาวเก็บไว้ ฮะฟีดเลย เหลือกี่ตัวละ เขียนเหล็กได้สมอีก20ตัวไปอีกปรับ โอ้โห เดกุ โอ้เดกุ ไอ้ที่สูตรนี้มันใช้ยี่จริงวะเนี่ยสูตรบั๊กวะเนี่ย โอ้เดกุอีกแล้ว โอ้ยล็อกลีผมเริ่มปวดหัวแล้ววะ วีเกินไป โอ้โหเหลืองอลาม แดงแบบแดงลุงอะไรอย่างงี้ไม่มีเลยล่ะ เอาโอ้ยโอ้โหพูดถึงแดงแดงเข้ามาแต่ไม่มีลุง โอ้ยเหลืองกูก็ตกใจโอ้โหโอ้โหครบอีกแล้วผม <laughs> เริ่มจะเกลือแล้วเริ่มจะเกลือแล้วสูตรนี้ ตอนแรกตอนนั้นแบบมันสุ่มครั้งเดียวได้ตอนนี้มันแบบ ทำไมมันไม่ได้วะ เดี๋ยวแป๊บนึงผมหาเรื่องย่อยตัวก่อน ฟีดไปแล้วก็ ตัวอะไรมาดีวะ ล็อกลีเก็บไว้ก่อนแป๊บนึงใจเย็นเอาตัวนี้ผมทิ้งเลยแล้วกัน19ปึ๊บ หมด โอเค ได้อีกรอบไป เมกุมินมาโอ้โหไม่ได้ โอ้โหไม่ได้อีกแล้วอะไรวะเนี่ย โอ้โหสูตรใช้ไม่ได้ว่ะ โอ้เอ้ย ก็บอกแล้วครับมันไม่เกิน3รอบเข้าใจครับเปล่ามันไม่เกิน3รอบ แม่โอเคทุกคน ถือว่าสูตรนี้ยังใช้ได้ยังแบบยังไงอะ โอ้โหแค่ขิงโอ้เริ่มปวดหัวสูตรนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะก็ยังแบบยังไม่เจ๊งเท่าไหร่เราได้เมกุมินแล้วก็ เฮ้ยเอ้ามึงให้ทำไม2ตัวว่าที่มึงจะให้ตั้งแต่แรกโอ้โห แม่ง เมกุมิน2ตัว แม่งเอ้ยมาทำไม2ตัววะ โอ้ถ้ามี6ดาวก็ไม่ว่าอะไรเลยแม่ง โอ้ย น่าเดี๋ยวผมปิดหน้าจอก่อนแป๊บนึง ค้าง โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ <laughs> น่าจะจบแต่เพียงนี้สำหรับวันนี้ใครชอบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อีกครั้งกดติดตามผมด้วยคลิปนี้ See you again นะผมไว้เจอกันคลิปหน้านะไปบ๊ายบาย ไปคลิปสั้นๆเนาะ